สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวคั่วกันนะคะ ข้าวคั่วสมุนไพรนะคะ ซึ่งสมุนไพรที่เราใช้เนี่ย มันจะช่วยในการดับกลิ่นได้นะคะ ถ้าเกิดเราเอ่อเก็บไว้ใช้นานๆ ข้าวคั่วนี่เราจะใช้เป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็คั่วอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ให้มีกลิ่นหอม แล้วพยายามนะคะ สังเกตดูที่เม็ดข้าวนะคะ ถ้าเราถ้าใช้ได้เม็ดข้าวจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องให้ให้ถึงขนาดไหม้นะคะ นี่เราก็ต้องคั่วไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าพอข้าวเขาโดนความร้อนจากกระทะเนี่ยเขาจะไหม้นะคะ เนี่ยกลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมสมุนไพรที่เราใส่ ตัวสมุนไพรตัวนี้นะคะ มันจะช่วยในเรื่องของเอ่อกลิ่นอับนะคะ แต่พอเราเอาไปปั่นนะคะ เราจะต้องเอาออกก่อนนะคะ สมุนไพรเราปั่นแต่ข้าวนะคะ สมุนไพรพวกนี้เราจะเอาออกนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเราต้องคั่วให้เขามีสีที่สีข้าวเนี่ยนะคะ ให้ให้มีสีเข้มนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามด้วยในการที่เวลาเราเอาไปใส่ในในลาบในยำในอะไรของเราเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ มันจะไหม้นะคะ ข้าวเหนียวที่เราคั่วเนี่ยจะไหม้ เราเราต้องคอยคั่วไว้ตลอด กลิ่นหอมมากเลยนะคะข้าวคั่วของที่ร้านเราจะใช้เราทำเนี่ย จะทำเก็บไม่เก็บไว้นานนะคะ เพราะว่าชาทำไปเนี่ยเดี๋ยวก็หมดแล้วนะคะ เราไปทำลาบปลาแซลมอนนะคะ นี่ก็เกือบจะได้แล้วนะคะ ให้คั่วต่ออีกสักนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เห็นควันเริ่มขึ้นละเอาละค่ะ เราจะพอแค่นี้แล้วนะคะ สีจะเข้มพอแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ยกออกมาจากเตานะคะ แล้วก็พักไว้ให้ให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาเย็นนะคะ แล้วเราก็จะมาเก็บ ตัวสมุนไพรที่อยู่ในนี้ออกนะคะ ตอนนี้เราก็เอ่อเย็นแล้วนะคะ ข้าวเหนียวข้าวคั่วเรานะคะ เย็นแล้วเราก็เอาสมุนไพรที่เรา คั่วไปด้วยเนี่ยนะคะ ออกนะคะ เก็บออกให้หมดนะคะ เราไม่ได้ปั่นไปด้วยนะ แต่ตอนนี้กลิ่นเขาซึมซับเข้าไปในนี้แล้วค่ะ เพราะว่าพวกสมุนไพรพวกนี้เขาจะมีน้ำมันนะคะ น้ำมันหอมระเหยนะคะ เราก็จะเอาออกนะคะ เก็บออก เก็บออกให้หมดเลยนะคะ ก็จะมีใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ข่านะคะ ซึ่งสมุนไพรพวกนี้เขามีน้ำมันอยู่ในตัวเขานะคะ พอถูกความร้อนเขาก็จะ ออกมานะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการปั่นแล้วนะคะ นี่เราก็ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ป่นกำลังดีเลยนะคะ ก็เป็นอันว่า วันนี้เราทำ ข้าวคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ